S C B Podcast. You are welcome. Be ready to get wealthy. Presented by S C B Wealth.
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังพบกันอีกแล้วค่ะ ในตอนที่สองของ Tax and Law Made Simple ค่ะ ซีรีส์ใหม่ของรายการ YOU'RE WELCOME ที่จะมาคุยให้ทุกท่านได้ทราบง่ายๆเกี่ยวกับภาษีแล้วก็กฎหมายที่น่าสนใจรวมถึง Case Study ที่กำลังเป็นประเด็นในขณะนี้ค่ะ ในตอนที่สองนี้ค่ะ กมลชนกรามโกมุตอยู่กับดรสาธิตผ่องธัญญา ทีม Estate Planning and Family Office ธนาคารไทยพาณิชย์ สวัสดีค่ะพี่เอส
สวัสดีครับคุณพลอยครับ
ค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันง่ายๆถึงสรุปภาษีสำหรับประกันสุขภาพที่ผู้ทำประกันควรรู้ในปี สองห้าหกสี่ นี้ค่ะ ว่าปี สองห้าหกสี่ เนี่ยประกันสุขภาพมันฮอตมากเลยค่ะ มันมาแรงมากตอนนี้ เพราะว่าทุกคนใส่ใจสุขภาพ แล้วก็ทุกคนมองว่า เฮ้ย เราควรจะมีประกันสุขภาพกันไว้บ้างไม่มากก็น้อยเพื่อช่วย เพราะว่าโรคต่างๆตอนนี้มากมายนะคะ ก็เลยเราก็เลยอยากรู้ว่า เฮ้ย ทำประกันสุขภาพไปแล้วเนี่ย ปีนี้เราต้องจัดการภาษีของเรายังไงบ้างคะพี่เอส
เอ่อเบื้องต้นขอเล่า background นิดหนึ่งนะฮะเรื่องของประกันสุขภาพกับภาษีเนี่ยมันมีสองประเด็นที่ต้องเข้าใจก่อนนะว่าเวลาเราซื้อประกันสุขภาพเนี่ยประกันสุขภาพก็เป็นประกันรูปแบบหนึ่งนะถ้าเราได้รับสินไหมทดแทนคือได้รับเงินจากบริษัทประกันนะฮะซึ่งบริษัทประกันอาจจะจ่ายตรงไปที่โรงพยาบาลเลยนะครับหรือจ่ายให้เราเมื่อเนื่องจากเราเอาใบเสร็จมาเบิกก็ตามเนี่ยนะครับอย่างเงี้ยถือว่าเป็นการยกเว้นนะเงินได้ถือเป็นเงินได้แบบหนึ่งแต่ได้รับการยกเว้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาคือขาที่เราได้รับนะผลตอบแทนจากบริษัทประกันก็ยกเว้นทีนี้อีกขาหนึ่งที่เราอยากจะคุยกันเยอะเพราะมันเป็นสิทธิ์อย่างหนึ่งก็คือขาของค่าลดหย่อนคือเวลาเราซื้อประกันเนี่ยนอกจากว่าพอเราได้รับสินไหมทดแทนจากบริษัทประกันแล้วเนี่ยในเรื่องของสุขภาพเราก็ได้รับยกเว้นภาษีแต่นะบางคนก็อยากจะรู้ในเรื่องค่าลดหย่อนค่าลดหย่อนเป็นเป็นเรื่องของการบรรเทาภาระในกรณีที่เราไปซื้อนะฮะแล้วก็จ่ายค่าเบี้ยประกันในปีภาษีหนึ่งหนึ่งเนี่ยนะเราสามารถเอามูลค่าของการซื้อประกันเนี่ยมาลดหย่อนคือมาลดนะฮะกับเงินได้ที่จะต้องเสียภาษีนะอันเนี้ยเราจึงเรียกภาษาว่าเป็นค่าลดหย่อน
อืม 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 อืม
เพราะฉะนั้นประกันสุขภาพจึงมีสองส่วนเลยเป็นเงินได้ยกเว้นนะเวลาได้รับจากจากบริษัทประกันแล้วก็เป็นค่าลดหย่อนสำหรับการเสียภาษีประจำปีเพราะฉะนั้นคนที่ซื้อประกันมาทุกปีเนี่ยนะครับโดยเฉพาะเราคุยกันเรื่องประกันสุขภาพในในครั้งนี้เนี่ยก็จะรับค่าลดหย่อนด้วยเราก็เลยอยากจะเล่าให้ฟังนะครับว่าค่าลดหย่อนปัจจุบันในเรื่องของประกันสุขภาพขอคุยในเรื่องประกันสุขภาพอย่างเดียวก่อนนะฮะตอนนี้เนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องเฉพาะที่สำคัญนะฮะก็คือเรามีประกันสุขภาพที่เป็นค่าลดหย่อนได้สองอย่าง
อืม ค่ะ
อย่างที่หนึ่งเนี่ยเป็นการซื้อประกันสุขภาพ
อืม
ให้กับตนเองนะให้กับตนเอง อย่างที่สองเนี่ยเป็นการซื้อประกันสุขภาพโดยซื้อให้กับพ่อแม่ แต่ลูกเนี่ยเป็นคนจ่ายค่าเบี้ยนะครับ
อืม
แล้วก็พ่อแม่เนี่ยเป็นผู้เอาประกันนะฮะ อันนี้เราเรียกว่าซื้อประกันสุขภาพ ให้กับพ่อแม่เป็นลูกกตัญญูนั่นเองนะฮะ มีสองอย่างครับ
อืม ค่ะ โอเค งั้น งั้นตอนนี้เราเข้าใจ concept สองอันแล้ว คือ เอ่อ ประกันสุขภาพเนี่ย ถ้าเราได้ ได้ ได้สินไหมมันมา มันได้รับยกเว้นภาษี กับค่าเบี้ยที่เราจ่ายไป เราเอามาลดหย่อนได้นะคะ
ใช่
แล้วก็เป็นประกันสุขภาพสองอย่างที่ลดหย่อนได้ เพื่อที่จะเพิ่มแรงจูงใจในการทำประกันสุขภาพ รัฐให้เราลดหย่อนใช้ตรงนี้ที่ซื้อให้ตัวเอง กับประกันสุขภาพที่ลูกมีความกตัญญูออกค่าเบี้ยให้คุณพ่อคุณแม่เวลาเจ็บป่วย ประมาณนี้นะคะพี่เอส
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาคุยกันก่อนว่าสิทธิประโยชน์ทางภาษีของประกันสุขภาพของตนเองเนี่ย อย่างที่เราว่าไปเนี่ย ทำยังไงเราถึงจะได้ตรงนี้ ทำยังไงเราถึงจะลดหย่อนได้ แล้วก็มันมีเงื่อนไขอะไรบ้างคะ
คือเรื่องประกันสุขภาพเนี่ยปัจจุบันนะในปีปัจจุบันเนี่ยเราให้สิทธิ์นะทางรัฐบาลเขาให้สิทธิ์เป็นค่าลดหย่อน นะเมื่อผู้เอาประกันเนี่ยก็คือผู้มีเงินได้นั้นไปซื้อประกันสุขภาพให้ตนเอง เขาให้สิทธิ์สูงสุดที่ สองหมื่นห้าพัน สมมุติว่าปีนี้นะพี่ก็ไปซื้อประกันสุขภาพนะครับประกันสุขภาพให้กับตนเองเนี่ยเราก็ซื้อซื้อ สามหมื่น แต่รัฐบาลก็บอกว่าค่าเบี้ยสูงสุดที่จะเอามาใช้สิทธิ์เป็นค่าลดหย่อนได้ก็คือ สองหมื่นห้าพัน นะฮะ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องจำว่า ประกันเบี้ยประกันสุขภาพสูงสุดปีนี้เนี่ยก็คือ สองหมื่นห้าพัน ที่ได้สิทธิ์เป็นค่าลดหย่อน แต่กฎหมายเนี่ยมันก็ไปเขียนเพิ่มเติมซ้ำซ้อนกับในเรื่องของประกันชีวิตด้วย ประกันชีวิตเนี่ยเขาให้ใช้สิทธิ์เป็นค่าลดหย่อนเหมือนกันนะแต่ประกันชีวิตเนี่ยได้สิทธิ์ ค่าลดหย่อนสูงสุดที่ หนึ่งแสน ทีนี้พอแต่ละคนเนี่ยมีสิทธิ์ซื้อทั้งประกันสุขภาพนะให้กับตนเองแล้วก็ซื้อประกันชีวิตแล้วบางคนเนี่ยซื้อพ่วงกันด้วยคือซื้อประกันชีวิตแล้วมีไรเดอร์ก็คือมีแบบกรมธรรม์พ่วงเป็นประกันสุขภาพ
อืม
ก็เลยมีคำถามว่าสรุปเดิมประกันชีวิตบอกให้แสนหนึ่งประกันสุขภาพบอกให้ สองหมื่นห้าพัน แล้วมันใช้ยังไง มันก็เลยมีคำ
ตรงนี้อย่างงง
อย่างงงมีคำตอบอย่างนี้นะครับว่า หลักต้องจำหลักก่อนหลักก็คือประกันสุขภาพใช้สิทธิ์ได้สูงสุด สองหมื่นห้าพัน ประกันชีวิตใช้สิทธิ์ได้สูงสุด หนึ่งแสน แต่กฎหมายเขียนล็อกบอกว่า
อืม
ไม่ว่าจะซื้อประกันชีวิตประกันสุขภาพเท่าไหร่สูงสุดเนี่ยแต่พอมาใช้สิทธิ์แล้วประกันชีวิตบวกประกันสุขภาพสูงสุดไปกรอกในแบบได้แค่แสนหนึ่ง
อืม
ก็เลยแปลว่าสมมุติว่าเราซื้อเต็มสิทธิ์ก็คือซื้อประกันชีวิต หนึ่งแสน ประกันสุขภาพ
อืม
สองหมื่นห้าพัน เวลาไปกรอกเนี่ยเราก็มีสองทางเลือกคือหนึ่งกรอกประกันชีวิตไป หนึ่งแสน แล้วประกันสุขภาพไม่ต้องกรอกคือไม่ได้สิทธิ์เพราะเขาบอกว่าประกันชีวิตบวกสุขภาพได้แสนหนึ่งนะเพราะฉะนั้นวิธีที่หนึ่งก็คือกรอกไปเลย
อืม <chuckles>
หนึ่งแสน ในประกันชีวิตแล้วก็ไม่ต้องพูดถึงประกันสุขภาพเพราะมันไม่ได้สิทธิ์แล้ว หรืออย่างที่สองก็คือ
อาก็คือจบ
กรอกประกันสุขภาพไป สองหมื่นห้าพัน เพราะเราซื้อ สองหมื่นห้าพัน จริงแต่ก็เลยเหลือสิทธิ์ในการกรอกประกันชีวิตได้แค่
อืม
เจ็ดหมื่นห้าพัน เพราะว่าสองอย่างนี้มันรวมกันได้
อืม
หนึ่งแสน นะครับอันนี้คือหลักการในการใช้มีสองทางเลือกนะครับบางคนก็เลยบอกว่าเอางี้ในเมื่อต้องซื้อประกันสุขภาพก็เลยซื้อประกันสุขภาพ
อืม อืม
สองหมื่นห้าพัน แล้วก็ไปลดค่าเบี้ยประกันชีวิตที่จ่ายต่อปีเหลือ เจ็ดหมื่นห้าพัน ก็ตามสิทธิ์ทุกอย่างก็เป็น เจ็ดหมื่นห้าพัน บวก สองหมื่นห้าพัน
โอเค
แต่กฎ กฎหมายเขาก็ไม่ได้เขียนอย่างเงี้ยเขาก็เขียนแค่ว่าแต่ละคนก็ซื้อประกันชีวิตสูงสุดได้แสนหนึ่งประกันสุขภาพสูงสุดได้ สองหมื่นห้าพัน ในการใช้สิทธิ์จะใช้สิทธิ์มารวมกันได้แค่แสนหนึ่งนั่นเองนะครับมันก็ลองต้องประยุกต์วิธีการในการยื่นแบบกันนะครับเพื่อจะดูว่าเราจะเลือกซื้อแบบไหน
อืม
นะครับทีนี้ประกันสุขภาพที่ลดหย่อนได้ก็จะมีเงื่อนไขคร่าวๆนะครับว่ามันต้องเอาประกันกับผู้ประกอบธุรกิจประกันในประเทศไทยนะครับคุ้มครองได้ทั้งเจ็บป่วยคุ้มครองอุบัติเหตุก็ได้โรคร้ายแรงก็ได้ดูแลระยะยาวรวมถึงในเรื่องของสุขภาพในเรื่องของโควิด
อืม อืม
สิบเก้า นี้ด้วยครับ
อืม ไอ้ประกันโรคร้ายแรงนี่อย่างเหมือนที่ เอ่อ บริษัทประกันชอบขายว่าถ้าเกิดเป็นประกันโรคร้ายแรงอย่างพวกมะเร็งขึ้นมา อันนี้ก็คือถือว่าเป็นประกันสุขภาพตัวนี้ด้วย ใช่ไหมคะ
ถือครับถือฮะประกันโรคร้ายแรงได้ครับมะเร็งก็เป็นครับ
อ๋อโอเค โอเค โอเคค่ะ งั้นพอ พอต่อไปเรารู้แล้วว่าตอนนี้ถ้าเราซื้อประกันสุขภาพให้ตัวเองต้องทำยังไง แล้วก็ได้ลดหย่อนแค่ไหน มาถึงเหล่าลูกกตัญญูที่อยากจะซื้อประกันสุขภาพให้พ่อแม่ แล้วก็อยากจะลดหย่อนภาษีของตัวเองด้วยเนี่ย มันยากไหมคะ พี เอส มีอะไรบ้างคะ
มันเรื่องประกันสุขภาพเอ่อที่เราซื้อให้พ่อแม่เนี่ยอันเนี้ยมีความซับซ้อนอยู่พอสมควรที่จะต้องต้องต้องค่อยๆคิดค่อยๆฟังนะครับก็คือ เงื่อนไขเขาบอกว่า คุณพ่อคุณแม่เนี่ยต้องมีรายได้ไม่เกิน สามหมื่น ด้วย นะครับคือคนที่เราจะซื้อประกันให้เนี่ยนะครับเอ่อคือคุณคุณพ่อคุณแม่เพราะฉะนั้นผู้ที่เราจะซื้อประกันให้เนี่ยคือคุณพ่อหรือคุณแม่เนี่ยจะต้องมีรายได้ไม่เกิน
อืม
สามหมื่น บาทต่อปีถ้าท่านมีรายได้ที่ที่อยู่ที่เป็นรายได้พึงเสียภาษีอยู่แล้วเนี่ยเกิน สามหมื่น บาทกฎหมายใช้คำว่าเกิน สามหมื่น บาทต่อปีเนี่ยนะครับ สามหมื่น พอดีก็ยังยังยังถือว่ายังคงซื้อให้ได้แต่ถ้าเกิน สามหมื่น บาทท่านมีรายได้เกิน สามหมื่น บาทเนี่ยเราก็ใช้สิทธิ์ในการเป็นลูกกตัญญูซื้อประกันสุขภาพให้ให้ท่านไม่ได้นั่นเองเพราะฉะนั้นอันดับแรกก็ต้องดูก่อน
<chuckles> ท่านรวยแล้ว
<laughs> ว่าท่านมีรายได้เกิน สามหมื่น หรือเปล่าในเชิงภาษีนะครับเป็นรายได้เชิงภาษีคือเสียภาษีนั่นเองเนี่ยนะถ้าเกิน
อืม
สามหมื่น ก็ซื้อให้ท่านแล้วก็ใช้สิทธิ์ไม่ได้แต่ถ้าท่านมีรายได้ เอ่อเท่ากับ สามหมื่น หรือต่ำกว่าเนี่ยเราก็ซื้อประกันสุขภาพให้คุณพ่อคุณแม่โดยเขาให้สิทธิ์นะว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยที่จะ ลูกจะมาซื้อประกันให้เนี่ยจะต้องซื้อประกันได้ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันบาทต่อพ่อแม่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ถ้าเกิดตัวอย่างง่ายๆคือบุตรนะฮะถือว่าพ่อแม่มีบุตรหนึ่งคนนะบุตรก็ซื้อประกันสุขภาพ
อืม
หนึ่งหมื่นห้าพัน เนี่ยให้พ่อหรือแม่หรือทั้งพ่อทั้งแม่เลยก็ได้แต่สูงสุดที่จะเอาไปกรอกในแบบได้คือกรอกได้แค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับอย่างเช่นเรามีบุตรมีมีบุตรหนึ่งคนก็กรอก
อืม
หนึ่งหมื่นห้าพัน ลงไปนะจะซื้อให้พ่อซื้อให้แม่หรือซื้อให้ทั้งคู่ก็กรอกได้แค่ หมื่นห้าพัน สูงสุดแต่ต้องต้องจ่ายจริงนะต้องจ่ายจริงด้วย หมื่นห้าพัน เนี้ยถ้าจ่าย สองหมื่น ก็กรอกได้แค่ หมื่นห้าพัน นะครับบางบ้านก็บอกว่าอ้าวแล้วถ้าบ้านนี้มีลูก
อืม
สองคนนะครับ
อืม
มีลูกสองคนอย่างเงี้ยแล้วถ้าสองคนเนี้ยนะครับคนหนึ่งก็ซื้อ หมื่นห้าพัน อีกคนหนึ่งก็ซื้อ หมื่นห้าพัน นะครับอย่างนี้จะก่อยังไงนะครับคำตอบก็คืออย่างเงี้ยจะไม่สามารถที่จะแต่ละคนใช้สิทธิ์
อืม
หมื่นห้าพัน ได้เพราะว่าสิทธิ์ หมื่นห้าพัน เนี่ยดูที่พ่อแม่นะครับ ดูที่พ่อแม่ว่าถ้าพ่อแม่เนี่ยซื้อประกันไปแล้ว
อืม
หมื่นห้าพัน แล้วเนี่ยจะมาแบ่งจะถือว่าลูกคนไหนเป็นคนใช้สิทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นบางบ้านก็เลยเอาอย่างนี้ถ้ามีลูกสองคนก็ต่างคนต่างซื้อคนละ เจ็ดพันห้าร้อย ให้พ่อแม่เพราะพ่อแม่เดียวกัน
อืม
ลูกคนที่หนึ่งก็ซื้อ
อืม
เจ็ดพันห้าร้อย ลูกคนที่สองก็ซื้อ เจ็ดพันห้าร้อย อย่างนี้ได้หรือจะจะช่วยกันซื้อในใบเสร็จเดียวกันนะครับอย่างเช่นมีลูกสามคนนะก็คนละ
อืม
ห้าพัน มีลูกสองคนก็คนละ เจ็ดพันห้าร้อย อย่างนี้ได้นะครับอย่างนี้ได้
อืม ก็คือพี่น้องต้องคุยกันก่อนว่าเราจะกตัญญูกันคนละกี่บาท
นะ ต้องเรียนก่อน ใช่
<chuckles> โอเค
ใช่
แต่ก็คือหลักการก็คือได้สูงสุด หมื่นห้า
ใช่ ได้สูงสุด หมื่นห้าพัน ต่อคุณพ่อคุณแม่นะครับ
อ่า
อ่าดูดู หมื่นห้าพัน นี่ดูที่คุณพ่อคุณแม่ถึงว่ามีลูกหลายคนก็ต้องเฉลี่ยเฉลี่ยกันไปหรือไม่ก็ให้สิทธิ์ลูกคนเดียวในการใช้สิทธิ์ไปนะฮะถ้าซื้อคนเดียวพออะไรเงี้ยนะครับ
อืม อืม
ทีนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือประกันสุขภาพพ่อแม่เนี่ยมันมีหลักที่ที่น่าสนใจคือเขาไม่ได้กำหนดอายุพ่อแม่นะ คือสมมุติว่าพ่อแม่อายุห้าสิบเนี่ยลูกเนี่ยอายุยี่สิบห้าเนี่ยนะครับลูกก็ซื้อได้นะนะ
อืม อืม อืมอืม
หรือพ่อแม่อายุสี่สิบนะฮะอ่าแต่บุตรที่จะซื้อได้ต้องเป็นบุตรที่มีเงินได้นะครับสมมติบุตรอายุยี่สิบเริ่มมีเงินได้เริ่มทำงานแล้วเนี่ยนะครับเริ่มเสียภาษีแล้วนะพ่อแม่ยังยังยังอายุไม่มากอายุสี่สิบ
อืม
สี่สิบห้าอะไรอย่างเงี้ยบุตรก็ซื้อให้ได้แต่พ่อแม่จะต้องมีเงินได้ไม่เกิน สามหมื่น ด้วยนะเงื่อนไขมันเป็นอย่างนั้นมันก็เลย
อืม อืม
ดูว่าจะต้องทำความเข้าใจให้ดีว่ามันใช้ยังไงแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยบุตรที่มีเงินได้เอ่ออาจจะทำงานมาสักพักหนึ่งอายุเกินสามสิบแล้วพ่อแม่ก็อาจจะอายุหกสิบแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยก็ซื้อได้อยู่แล้วเพราะว่าเราไม่ได้กำหนดอายุพ่อแม่ นะครับแต่พอคุณพ่อคุณแม่อายุเกินเจ็ดสิบแล้วเนี่ยโอกาสที่บริษัทประกันจะรับนะให้ขายประกันสุขภาพก็อาจจะน้อยลงอันนี้ก็จะเป็นความลำบากในการซื้อประกันอยู่บ้างนะครับ
อืม เอ พี เอส คะ แล้วถ้าเกิดเราอยากชวนป่วยเป็นลูกกตัญญูไปถึงพ่อแม่ของคู่สมรสเราเลยนี่มันได้ไหมคะ
จริงๆได้นะฮะได้แต่ว่ามันมีหลักว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ย
อืม
สมมติว่าของคู่สมรสเนี่ยนะครับคู่สมรสเนี่ยจะจะต้องมารวมยื่นแบบนะครับกับกับสามีเพราะฉะนั้นคู่สมรสที่มารวมยื่นแบบเนี่ยคู่สมรสคนนั้นเนี่ยก็ต้องไม่มีรายได้เพราะว่าถ้าคู่สมรสมีรายได้เขาเองก็ไปซื้อให้คุณพ่อคุณแม่เขาเองก็ไม่ต้องให้สามีมาซื้อนะครับเหมือนเหมือนผมยกตัวอย่างนะแต่ถ้าสมมุติว่าคือภรรยาถ้ามีเงินได้ภรรยาก็ก็ไปซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ตัวเองแต่ถ้าภรรยาไม่มีเงินได้นะฮะทางสามีเนี่ยเอาภรรยามายื่นแบบรวมเพราะฉะนั้นสามีก็สามารถซื้อให้พ่อแม่ภรรยาที่มีเงินได้ไม่เกิน
อ๋อ โอเค
สามหมื่น บาทได้เช่นเดียวกัน นะครับแต่มันมีเรื่องที่น่าสังเกตก็คือเนื่องจากว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน เขาดูที่พ่อแม่ถ้าสมมุติว่าลูกๆของของคุณพ่อคุณแม่ท่านนั้นนะครับเขามีลูกหลายคนเนี่ยก็อาจจะมีลูกบางท่านซื้อให้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น
อืม อืม อืม
ตัวสามีมาซื้ออาจจะอาจจะไม่มีประโยชน์เพราะว่าเขาดูสิทธิ์ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน อยู่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นประเด็นที่ว่าต้องดูให้ดีอะนะว่าใครจะเป็นคนซื้อประกันเพราะว่าถ้าเราซื้อหลายๆคนเนี่ยสิทธิ์ในการใช้
อืม
หนึ่งหมื่นห้าพัน เนี่ยมันก็ใช้ไม่ได้เพราะว่ามันมันมันสูงสุดแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ต่อคุณพ่อคุณแม่เท่านั้นเองนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องความ
ก็คือต้องดู
ต้องดูให้ดีนะครับเพราะฉะนั้น บางคนเนี่ยอย่างเช่นสามีซื้อให้ให้คุณพ่อคุณแม่ตัวเองแล้วก็สามีก็ซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ภรรยาไอ้เงื่อนไขเนี่ยจะทำได้ก็คือสามีก็มาลดหย่อน
อืม อืม
หนึ่งหมื่นห้าพัน ให้ตัวเองแล้วก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน เป็นเรื่องของคุณพ่อคุณแม่ของคู่สมรสเนี่ยจะต้องไปดูที่ว่าเอ่อทางคุณพ่อคุณแม่คู่สมรสเนี่ยเขามีคนซื้อให้หรือยังอันนี้ต้องดูดูซะก่อนนะครับครับ
อืม อืม แล้วก็ต้องดูด้วยว่าคู่สมรสไม่มีเงินได้
ถูกต้องคู่สมรสต้องไม่มีเงินได้ในเชิงภาษีนะครับครับ
โอเค โอเค ถ้าคู่สมรสมีเงินได้แล้ว คู่สมรสต้องซื้อให้พ่อแม่ตัวเองด้วยตนเอง
ก็โดยหลักมันเป็นอย่างนั้น
<chuckles> มีความซับซ้อนซ่อนเงื่อนและเงื่อนไขเยอะระดับหนึ่งเลยนะคะพี่เอส
เยอะครับ
ค่ะ งั้นต่อไปเราจะมาดูอันที่เป็นคำถามช่วงนี้ที่ฮอตฮิตมากๆเลยคือ ถ้าเป็นเราซื้อประกันภัยที่เรียกว่าประกันภัยโควิด สิบเก้า อะค่ะพี่เอส มันลดหย่อน เอามาลดหย่อนภาษีได้ไหมคะ
ประกันภัยโควิด สิบเก้า นั้นก็ต้องดูนะฮะว่าเงื่อนเงื่อนไขของประกันโควิด สิบเก้า มันเป็นเรื่องอะไรผมยกตัวอย่างนะฮะคือจริงๆอ่ะโดยหลักการทั่วไปอ่ะก็ถือว่าเป็นประกันสุขภาพก็น่าจะได้แต่ว่ามันมีประกันสุขสุขภาพของโควิด
อืม
สิบเก้า อย่างหนึ่งก็คือในเรื่องเจอจ่ายจบ ถ้าเจอจ่ายจบเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องประกันสุขภาพแบบเงื่อนไขที่ค่าลดหย่อนทางภาษีเขายอมเพราะมันไม่ได้รักษาพยาบาลมันแปลว่า
อืม อืม อืม
สมมุติว่าซื้อประกันแบบนี้แล้วเอ่อเป็นโควิด สิบเก้า บริษัทประกันก็จ่ายเลยนะฮะตามสิ่งที่แพทย์ยืนยันว่าเป็นจริงอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เรื่องประกันสุขภาพเพราะฉะนั้นอันเนี้ย
อืม อืม อืม
ใช้สิทธิ์ค่าลดหย่อนไม่ได้แต่ถ้าเราซื้อประกันสุขภาพโควิดรวมถึงประกันสุขภาพอื่นๆอันเนี้ยก็เป็นค่ารักษาพยาบาลจริงอันเนี้ยก็ใช้สิทธิ์ค่าลดหย่อนได้สูงสุดก็อย่างที่เรียนนะครับก็คือซื้อให้ตัวเองนั้นสูงสุดที่ สองหมื่น มื่นห้าพัน นะครับสองหมื่นห้าพัน
อ๋อ
ในปีปัจจุบันอย่างนี้ได้นะครับ
อ
เป็นต้นื
ม ก็คือเราต้องจำว่าประกันโควิดแบบเจอจ่ายจบ เอาค่าเบี้ยที่เสียไปมาลดหย่อนไม่ได้ แต่ถ้าเป็นประกันสุขภาพได้
ได้ครับ
โอเค เข้าใจ งั้นตอนนี้มาถึงไอ้อีกกรณีหนึ่ง ซึ่งตั้งแต่ปีหกหนึ่งกับอะไร ตั้งแต่ปีหกสามอะไรมา มันจะมีสับสนอยู่สองกรณีอะค่ะ พี เอส กรณีที่เราจะได้ เอส เอ็ม เอส จะได้ทั้งอีเมลจากเอ่อบริษัทประกันว่า เฮ้ย คุณให้ความยินยอมในการเปิดเผยข้อมูลเบี้ยสุขภาพ เพื่อที่เขาจะนำส่งกรมสรรพากรหรือเปล่า ตรงนี้คนจะถามบ่อยมากว่า เฮ้ย มันคือการขอความยินยอม แล้วก็ให้เปิดเผยข้อมูลเรื่องอะไร ไม่เข้าใจเลย ไม่เคย ไม่เคยต้องติ๊กตรงนี้ให้บริษัทประกัน เพราะว่าถึงเวลาทำภาษีเราก็ส่งใบเสร็จที่เราทำอยู่แล้ว ตรงนี้มันคืออะไรนะคะ พี เอส
คือคือต้องอธิบายอย่างนี้นะครับว่าแต่ใดแต่แต่ไหนแต่ไรเนี่ยทางผู้เอาประกันเนี่ยนะครับเวลาเขาจะใช้สิทธิ์ค่าลดหย่อนเนี่ยเขาก็มักจะเก็บใบเสร็จเนาะ ใบเสร็จเนี่ยเป็นหลักฐานพื้นฐาน
อืม
นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยในเรื่องประกันสุขภาพเนี่ยถ้าเป็นก่อนหน้าคือก่อนปีหกหนึ่งเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ประกันสุขภาพบิดามารดาด้วยนะฮะเราก็จะใช้สิทธิ์ เก็บหลักฐานเป็นใบเสร็จรับเงินว่าเราจ่ายค่าเบี้ยจริงกับบริษัทประกันเราก็เอาตรงนั้นไปยื่นกรมสรรพากรได้เป็นหลักฐานในการขอค่าลดหย่อนที่จะกรอกในแบบแล้วสรรพากรท่านท่านก็ตรวจเราก็เราก็มีเอกสารให้ท่านดูอยู่แล้ว มันมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไข ในปีหกหนึ่งเนี่ยถ้าใครซื้อเบี้ยประกันสุขภาพให้ตัวเองตั้งแต่ตั้งแต่ปีหกหนึ่ง ซึ่งก็ผ่านมาแล้ว สองสาม ปีเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็กรมสรรพากรก็เขียนเงื่อนไขว่าจะต้องให้ความยินยอมให้กับบริษัทประกันเนี่ยส่ง จำนวนหรือรายรายละเอียดของค่าเบี้ยประกันเนี่ยส่งไปให้กรมสรรพากร กรมสรรพากรก็ให้เหตุผลในการให้ความสะดวกนะฮะว่า
อืม
อย่างเงี้ยผู้เสียภาษีเนี่ยนะครับก็ใช้สิทธิ์ค่าลดหย่อนได้เลยโดยที่ไม่ต้องมานั่งแสดงใบเสร็จนะครับเพราะว่ามั่นใจได้ว่าคุณจ่ายจริงเพราะว่าบริษัทประกันเขาส่งข้อมูลให้คุณเลยไปที่กรมสรรพากรแต่คุณต้องยินยอมนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ผู้เสียภาษีก็คือตัวเราซื้อกับบริษัทประกันทีนี้ในเมื่อเราไม่ได้เป็นคนไปส่งข้อมูลให้สรรพากรมันเป็นข้อมูลเราเราก็ต้องยินยอมให้กับบริษัทประกันที่เราไปซื้อเนี่ยเขาส่งให้ให้แทนเรานะครับทางกรมสรรพากรก็มั่นใจว่าเราใช้สิทธิ์ได้ถูกต้องเงื่อนไขก็ชัดเจนตามที่บริษัทประกันเขาส่งข้อมูลให้กรมสรรพากรเพราะฉะนั้นการซื้อประกัน
อื ม อืม อื ม อืม อืม อื ม
สุขภาพให้ตัวเองเนี่ยในปีหกหนึ่งเนี่ยกรมสรรพากรก็เลยบังคับนะครับมีหลักการในตั้งแต่ปีหกหนึ่งเป็นต้นมา ทีนี้มันมีหลักการนี้ก็เอามาใช้กับประกันสุขภาพที่เราซื้อให้บิดามารดาแต่เริ่มใช้ในปีหกสาม
อ๋อ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยปีก่อนหน้าปีหกสามเนี่ยก็ก็ยังคงใช้ใบเสร็จได้แต่พอปีหกสามเนี่ยมันก็ใช้ใบเสร็จไม่ได้อย่างเดียวละมันจะต้อง ส่วนใหญ่กรมสรรพากรก็ไม่ได้ขอใบเสร็จหรอกเพราะว่าเขาขอความยินยอมแทนคือบริษัทประกันเนี่ยเขาจะส่งข้อมูลไปที่กรมสรรพากรเลยว่ากรณีนี้เป็นการชำระค่าเบี้ยประกันสุขภาพนะครับก็ส่งข้อมูลไปนะครับว่าบุตรคนไหนบ้างเป็นคนซื้อเบี้ยประกันให้คุณพ่อคุณแม่นะครับ
อืม
เนี่ยเขาก็มาใช้ปีหกสามเพราะฉะนั้นเราขอสรุปอย่างนี้แล้วกันนะครับว่าถ้าซื้อประกันสุขภาพให้ตัวเอง
อืม
ตั้งแต่ปีหกหนึ่งจนถึงปัจจุบันและในอนาคตเนี่ยก็จะต้องยินยอมให้กรมสรรพากรได้ข้อมูลจากบริษัทประกันก็จะเอาไปใช้สิทธิ์
อืม
ถ้าซื้อให้พ่อแม่ตั้งแต่ปีหกสามนะจนถึงปัจจุบันและในอนาคตเนี่ย
อืม
ก็จะต้องยินยอมให้บริษัทประกันส่งข้อมูลว่าบุตรคนไหนเป็นคนซื้อ ประกันสุขภาพให้พ่อแม่ไปที่กรมสรรพากรเพื่อจะได้ใช้สิทธิ์นะครับเป็นเรื่องของความยินยอมนะฮะเป็นอย่างนี้ครับ
อืม อืม โอเค งั้นตอนนี้เราเข้าใจแล้วว่าถ้าเกิดบริษัทประกันถามมาว่าเราต้องให้ความยินยอมหรือเปล่า ที่เขาจะส่งข้อมูลให้กับสรรพากรแปลว่าเราต้องติ๊กให้ความยินยอม โอเค เข้าใจแล้วค่ะพี่เอส งั้นตอนนี้เราก็พอเข้าใจแล้วนะคะ ถึง concept ของการทำประกันสุขภาพว่ามันเอ่อลดหย่อนได้แค่ไหนนะคะ แล้วก็ต้องเป็นเงื่อนไขยังไง รวมถึงการประกันสุขภาพให้กับคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็รวมถึงการลดหย่อนประกันสุขภาพโควิดด้วยว่าอันไหนได้อันไหนไม่ได้นะคะ งั้นวันนี้เราพอเท่านี้ก่อนกับรายการ Tax and Law Made Simple นะคะ พบกันใหม่คราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
S C B Podcast. You are welcome. Be ready to get wealthy. Presented by S C B Wealth.